สวัสดีนักเรียนชั้นป .3 ทุกคนค่ะ วันนี้กลับมาพบกับครูทรายอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็จะมาทบทวนในเรื่องของการบอกระยะเวลาเป็นชั่วโมงและนาทีนะคะ และการเปรียบเทียบเวลาค่ะ สำหรับในส่วนแรกนะคะ เรามาทบทวนการบอกระยะเวลากันดีกว่าค่ะนักเรียนสามารถเปิดแบบฝึกหัดหน้า 76 นะคะทำแบบไปพร้อมๆกับคุณครูได้เลยนะคะ ในการบอกระยะเวลานะคะ ข้อที่1นะคะ อย่างเช่น คุณเริ่มเล่นฟุตบอลเวลา 8 นาฬิกานะคะ ถึง 9 นาฬิกา 30 นาทีคำถามก็คือคุณใช้เวลาเล่นฟุตบอลกี่ชั่วโมงนะคะ และกี่นาทีนะคะก่อนอื่นค่ะนักเรียนจะเห็นได้ว่าทั้งชั่วโมงและนาทีของทั้งสองจำนวนของ2เวลาเนี่ยไม่เหมือนกันนะคะ สังเกตที่ชั่วโมงก่อนค่ะ ชั่วโมงก็อยู่หน้าเครื่องหมายมหัพภาคนะคะ หรือเครื่องหมายจุดนั่นเองนะคะ ด้านหน้านะคะ ซึ่งเริ่มเล่นเวลา 8 นาฬิกาค่ะ แล้วถึงเวลาเท่าไหร่คะ 9 นาฬิกา ดังนั้นผ่านไปกี่ชั่วโมงคะ 8 แล้ว 9 ผ่านไปแค่ 1 ชั่วโมงนะคะเริ่มจาก 8 นับไป 8 แล้ว 9 1 ชั่วโมงนะคะ ฉะนั้นคุณใช้เวลาเล่นฟุตบอลไป 1 ชั่วโมงค่ะ แล้วนาทีล่ะคะ เรามาดูนาทีค่ะ เริ่มต้นน่ะ 0 นาที เห็นไหมคะ แล้วถึงเวลากี่นาทีคะ 9 นาฬิกา 30 นาทีถูกต้องไหมคะ ฉะนั้นเริ่มต้นจาก 0 ไปจบที่ 30 แสดงว่าใช้เวลาไป 30 นาทีนั่นเองค่ะดังนั้นคุณใช้เวลาเล่นฟุตบอล 1 ชั่วโมง 30 นาทีนั่นเองค่ะ ง่ายใช่ไหมคะนักเรียน มาดูข้อที่ 2 กันต่อค่ะ แก้วตาเริ่มอ่านหนังสือเวลา 13 นาฬิกานะคะ ถึงเวลา 15 นาฬิกา 25 นาทีค่ะ คราวนี้เขาถามว่าแก้วตาใช้เวลาอ่านหนังสือกี่ชั่วโมงกี่นาทีนะคะ ก่อนอื่นเราไปดูที่ชั่วโมงกันก่อนค่ะ ชั่วโมงนะคะ หรือนาฬิกานั่นเอง เริ่มต้นที่ 13 นาฬิกาค่ะ ถึงเวลา 15 นาฬิกา นักเรียนก็นับต่อไปจาก 13 เลยค่ะ 13 แล้ว 14 15 นะคะ 14 15 ผ่านไปแค่เท่าไหร่คะ 2 ชั่วโมงเท่านั้นเองนะคะ 13 แล้ว 10:45 นะคะ ผ่านไปแค่ 2 ชั่วโมง มาดูนาทีกันบ้างค่ะ นาทีเริ่มต้นที่ 0 นาทีค่ะ 13 นาฬิกาเห็นไหมคะ ไม่มีนาทีนะคะ ถึงเวลาเท่าไหร่คะ 15 นาฬิกา 25 นาทีค่ะ 25 นาที 0 ไป 25 แสดงว่าผ่านไป 25 นาทีนั่นเองค่ะ แสดงว่าแก้วตาใช้เวลาอ่านหนังสือ 2 ชั่วโมง 25 นาทีนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ ข้อที่ 3 ค่ะ พ่อค่ะเริ่มทำสวนเวลา 6 นาฬิกาค่ะ ถึงเวลา 9 นาฬิกา 12 นาทีค่ะ พ่อใช้เวลาทำสวนกี่ชั่วโมงกี่นาทีนะคะ เริ่มต้นเราไปดูที่ชั่วโมงก่อนหรือนาฬิกานะคะ 6 นาฬิกาไปถึง 9 นาฬิกาค่ะ 6 นาฬิกาถึง 9 นาฬิกาดูนะคะ 6 และนับต่อไปเลยค่ะ 7 8 9 ผ่านไปกี่นาทีคะ 6 และ 7 8 9 ผ่านไปแค่ 3 นาทีค่ะ 3 ขอโทษค่ะ 3 ชั่วโมงค่ะ ผ่านไปแค่ 3 ชั่วโมงนะคะ 6 นาฬิกาถึง 9 นาฬิกานะคะ 6 และ 7 8 9 ผ่านไป 3 ชั่วโมงนะคะ จากนั้นไปดูที่นาทีค่ะ นาทีเริ่มต้นที่ 0 นาทีค่ะ 6 นาฬิกาไม่มีนาทีนะคะ ถึง 9 นาฬิกา 12 นาที อ๋อเลยใช่ไหมคะ คำตอบก็คือ 12 นาทีนั่นเองค่ะ นี่ก็คือการบอกระยะเวลานะคะ กรณีที่ชั่วโมงและนาทีเนี่ยไม่เหมือนกันนะคะ ให้เราดูแบบนี้นะคะ ซึ่งในแบบฝึกหัดนะคะ จะมีทั้งหมด 5 ข้อในหน้า 76 นะคะ ต่อจากนี้เนี่ยให้นักเรียนทำด้วยตัวเองนะคะ อีก 2 ข้อนะคะ ลองดูค่ะ นักเรียนของครูทำเก่งอยู่แล้วนะคะ ต่อไปค่ะ เราจะมาดูในส่วนของการเปรียบเทียบเวลากันบ้างค่ะ การเปรียบเทียบเวลาจะเป็นยังไง มาดูกันเลยค่ะ ตัวอย่างนะคะ ขุนเนี่ย เดินทางไปบ้านยายค่ะ เขาบอกว่าใช้เวลา 5 ชั่วโมง 39 นาทีนะคะ ใบบัวเดินทางไปบ้านปู่ค่ะ ใช้เวลา 3 ชั่วโมง 58 นาที คำถามคือใครใช้เวลาเดินทางมากกว่า ดูนะคะ ใครใช้เวลาเดินทางมากกว่า ระยะเวลานักเรียนจะเห็นว่าชั่วโมงอะค่ะ ไม่เหมือนกันเห็นไหมคะ เขาถามถึงมากกว่าน้อยกว่า ชั่วโมงไม่เหมือนกันแตกต่างกันค่ะ ขุนเนี่ยใช้เวลา 5 ชั่วโมงค่ะ ส่วนใบบัวใช้เวลา 3 ชั่วโมง ฉะนั้นเราแค่ดูชั่วโมงไม่จำเป็นต้องดูนาที ก็สามารถบอกได้แล้วว่าใครใช้เวลามากกว่าถูกต้องไหมคะ นี่คือกรณีที่ชั่วโมงไม่เท่ากันนะคะ ดังนั้นระยะเวลา 5 ชั่วโมงนะคะ ที่ขุนเดินทางมากกว่าระยะเวลา 3 ชั่วโมงที่ใบบัวเดินทาง ดังนั้นขุนใช้เวลาเดินทางมากกว่าใบบัวนั่นเองค่ะ ดังนั้นนะคะเราจะสรุปได้ว่าการเปรียบเทียบระยะเวลาเป็นชั่วโมงและนาทีนะคะถ้าเกิดว่าจำนวนชั่วโมงเนี่ยค่ะไม่เท่ากัน จำนวนชั่วโมงนะคะไม่เท่ากันเราสามารถที่จะดูได้เลยว่าจำนวนชั่วโมงที่มากกว่าค่ะนั่นก็คือระยะเวลาที่มากกว่านะคะ แต่ถ้าเกิดว่า ชั่วโมง เท่ากันนะคะถ้าชั่วโมงเท่ากัน ให้เราไปเปรียบเทียบกันที่นาทีแทนนะคะถ้าจำนวนนาทีมากกว่านะคะเวลานั้นก็จะมากกว่า โอเคไหมคะมี2กรณีนะคะกรณีแรกก็คือชั่วโมงไม่เท่ากันเราก็ตัดสินได้เลยนะคะ แบบที่2คือชั่วโมงเท่ากันแต่นาทีไม่เท่ากันเราก็ไปดูที่นาทีนะคะ เรามาดูตัวอย่างในหน้า 79 นะคะในแบบฝึกหัดหน้า 79 นักเรียนเปิดไปหน้า 79 และทำไปพร้อมๆกับคุณครูได้เลยนะคะ เป็นแบบฝึกหัดที่ 3.6.1 นะคะการเปรียบเทียบระยะเวลาเขานะคะมีคำสั่งให้เราเติมคำว่ามากกว่าหรือน้อยกว่าค่ะเติมคำว่ามากกว่าหรือน้อยกว่า มาดูข้อที่ 1 กันเลยค่ะข้อที่ 1 ค่ะ1ชั่วโมง30นาทีด้านหน้านะคะ แล้วเราก็จะเว้นที่ว่างให้เติมคำว่ามากกว่าหรือน้อยกว่านะคะด้านหลังจะเป็น1ชั่วโมง40นาทีค่ะ นักเรียนจะเห็นได้ว่าชั่วโมงเท่ากันเห็นไหมคะชั่วโมงเท่ากันฉะนั้นเราต้องไปเปรียบเทียบกันที่นาทีค่ะ ด้านหน้า30นาทีด้านหลัง40นาทีนักเรียนคิดว่า30นาทีจะมากกว่าหรือน้อยกว่า40นาทีคะ น้อยกว่านั่นเองค่ะถูกต้องเลยค่ะนักเรียน เป็นยังไงบ้างคะพอจะเข้าใจไหมคะข้อที่1เนี่ยชั่วโมงเท่ากัน1ชั่วโมงเท่ากันฉะนั้นเราต้องไปสังเกตที่นาทีค่ะ ด้านหน้าเป็น30นาทีด้านหลังเป็น40นาทีดังนั้นด้านหน้านะคะ30นาทีจะน้อยกว่า40นาทีนั่นเองค่ะ มาดูข้อที่2กันนะคะ2ชั่วโมง15นาทีนะคะกับ1ชั่วโมง30นาทีค่ะ เรามาดูชั่วโมงกันก่อนค่ะ ชั่วโมงด้านหน้า2ชั่วโมงค่ะด้านหลัง1ชั่วโมงค่ะนักเรียนสามารถบอกได้เลยไหมคะว่า2ชั่วโมงเนี่ยมากกว่าหรือน้อยกว่า1ชั่วโมง ตอบได้เลยถูกต้องไหมคะดังนั้น2ชั่วโมงนี่แหละค่ะมากกว่า1ชั่วโมงด้านหลังไม่จำเป็นต้องไปดูนาทีด้วยซ้ำเพราะชั่วโมงเขาแตกต่างกันอยู่แล้ว เข้าใจไหมคะข้อที่3ค่ะ4ชั่วโมง5นาทีกับ4ชั่วโมง50นาทีค่ะ4ชั่วโมงเหมือนกันเป๊ะเลยเห็นไหมคะ4ชั่วโมงเหมือนกันเป๊ะเลยฉะนั้นตัดสินที่ชั่วโมงไม่ได้ต้องไปตัดสินกันที่นาทีค่ะด้านหน้า5นาทีค่ะด้านหลัง50นาที5นาทีจะน้อยกว่าหรือมากกว่า50คะ น้อยกว่านั่นเองเก่งมากๆเลยค่ะต่อไปค่ะข้อ4ค่ะ3ชั่วโมง13นาทีกับ3ชั่วโมง22นาทีค่ะ สังเกตเห็นอะไรไหมคะ ชั่วโมงเท่ากันเลยค่ะ 3 นาที 3 ชั่วโมงค่ะ ขอโทษค่ะ ชั่วโมงเท่ากันเลยคือ 3 ชั่วโมงนะคะ ดังนั้นเราต้องไปสังเกตที่อะไรคะ นาที ด้านหน้านาทีนะคะก็คือ 13 นาที ด้านหลัง 22 นาทีค่ะ เราต้องเติมมากกว่าหรือน้อยกว่าคะ น้อยกว่านั่นเองค่ะ 13 นาทีจะน้อยกว่า 22 นาทีนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ ข้อที่ 5 นะคะ 9 ชั่วโมง 30 นาทีค่ะ กับ 7 ชั่วโมง 50 นาทีนะคะ นักเรียนลองมาดูกันนะคะ ต้องเปรียบเทียบกันที่ชั่วโมงก่อนค่ะ ตอนนี้ชั่วโมงแตกต่างกันนะคะ 9 ชั่วโมงกับ 7 ชั่วโมง ดังนั้นนะคะ เราสามารถตัดสินได้เลยค่ะ 9 ชั่วโมงจะมากกว่า 7 ชั่วโมงนั่นเองนะคะ นักเรียนพอจะทำได้ไหมคะ ซึ่ง แบบฝึกหัดนี้นะคะจะยังมีอีกนะคะ ฉะนั้นเนี่ยนักเรียนนะคะทำต่อด้วยตัวเองนะคะ ในหน้าที่ 79 ด้วยนะคะ ต่อไปค่ะ เรามาดูการเปรียบเทียบระยะเวลาอีกรูปแบบหนึ่งค่ะ นั่นก็คือการเปรียบเทียบเวลาที่หน่วยต่างกันค่ะ เมื่อสักครู่เนี่ยนักเรียนจะเห็นได้ว่าหน่วยเหมือนกันเลยนะคะ มีชั่วโมงนาทีใช่ไหมคะ คราวนี้เนี่ยถ้าหน่วยต่างกันเราจะทำยังไงนะคะ วิธีการก็คือเราต้องเปลี่ยนหน่วยให้เป็นหน่วยเดียวกันก่อนค่ะ แล้วจึงจะมาเปรียบเทียบกันได้นะคะ ยกตัวอย่างเช่นค่ะ แก้วตานะคะ ใช้เวลาซ้อมดนตรี 1 ชั่วโมง 20 นาทีนะคะ แก้วตาใช้เวลาทำความสะอาดบ้าน 75 นาทีค่ะ แก้วตาใช้เวลาซ้อมดนตรีมากกว่าหรือน้อยกว่าทำความสะอาดบ้าน นักเรียนจะเห็นได้ว่า เวลาในการซ้อมดนตรีเนี่ยคือ 1 ชั่วโมง 20 นาที แต่เวลาในการทำความสะอาดบ้านนะคะ 75 นาทีค่ะ หน่วยไม่เหมือนกันค่ะ เวลาหนึ่งเนี่ยเป็นชั่วโมงและนาที อีกเวลาหนึ่งเป็นแค่นาทีเฉยๆ เราจะทำยังไงคะมาดูกันค่ะ วิธีการนะคะก็คือเราต้องเปลี่ยนหน่วยให้เหมือนกันก่อนค่ะ ถึงจะมาเปรียบเทียบกันได้นะคะ วิธีแรกค่ะ คือการเปลี่ยนให้เป็นนาทีทั้งหมดนะคะ เปลี่ยนให้เป็นนาที75เนี่ยเป็นนาทีอยู่แล้ว ถูกไหมคะทำความสะอาดบ้าน 75 นาทีเนี่ยเป็นนาทีอยู่แล้ว ดังนั้นไม่ต้องทำอะไรนะคะ สิ่งที่ต้องเปลี่ยนก็คือ 1 ชั่วโมง 20 นาทีค่ะ 1 ชั่วโมง 20 นาทีเนี่ยเราจะเปลี่ยนให้เป็นนาทีนั่นเองค่ะ หลักการนะคะก็คือนักเรียนต้องจำให้ได้นะคะ 1 ชั่วโมงจะเท่ากับ 60 นาทีนั่นเองค่ะ 1 ชั่วโมงจะเท่ากับ 60 นาทีนั่นเอง ฉะนั้น 1 ชั่วโมงกับอีก 20 นาที นั่นก็หมายถึงว่า 1 ชั่วโมงคือ 60 นาทีถูกต้องไหมคะ คือ 60 บวกด้วย 20 ที่มีอยู่แล้วเดิม 60 บวก 20 ก็จะเป็น 80 นาทีนั่นเองค่ะ ฉะนั้น 1 ชั่วโมง 20 นาทีก็จะมีค่าเท่ากับ 80 นาทีนั่นเอง คราวนี้เป็นนาทีเหมือนกันแล้วก็จะสามารถเปรียบเทียบได้เลยค่ะ ระยะเวลา 80 นาทีนะคะ ซ้อมดนตรีจะมากกว่าระยะเวลา 75 นาทีในการทำความสะอาดบ้านนั่นเองค่ะ ดังนั้นแก้วตาใช้เวลาซ้อมดนตรีมากกว่าทำความสะอาดบ้าน นี่คือวิธีแรกค่ะ คือการเปลี่ยนให้เป็นนาทีก่อน วิธีที่2ค่ะ เป็นการเปลี่ยนให้เป็นชั่วโมงค่ะ เปลี่ยนให้เป็นชั่วโมงและนาทีนะคะ ตอนนี้ซ้อมดนตรีเป็น 1 ชั่วโมง 24 นาทีแล้วใช่ไหมคะ ฉะนั้นเราจะไปเปลี่ยนที่ 75 นาทีค่ะ นั่นก็คือการทำความสะอาดบ้านนั่นเอง 60 นาทีจะเข้าเท่ากับ 1 นาที ถูกต้องไหมคะ ถ้า 75 นาทีจะเท่ากับกี่ชั่วโมงคะ1 ชั่วโมงเท่ากับ 60 ถูกต้องไหมคะ จะได้มา 1 ชั่วโมงนะคะ ซึ่งมี 60 นาที และยังเหลืออีก 15 นาทีค่ะ เราลองเอา 75 ลบด้วย 60 ดูนะคะ ก็จะเหลืออีก 15 นาที ดังนั้น 75 นาทีก็จะเท่ากับ 1 ชั่วโมง 15 นาทีนั่นเองค่ะ พอเป็น 1 ชั่วโมง 15 นาทีคราวนี้เราก็ลองเปรียบเทียบกันได้เลยค่ะ ซึ่งปรากฏว่าจะได้หน่วยชั่วโมงกับนาทีมาเหมือนกันนะคะ ซึ่งได้ 1 ชั่วโมง 20 นาทีนะคะ กับ 1 ชั่วโมง 15 นาที มี 1 ชั่วโมงเหมือนกัน ฉะนั้นต้องไปเปรียบเทียบกันที่นาทีนะคะ จะเห็นได้ว่า 20 นาทีมากกว่า 15 นาที ดังนั้นแก้วตาใช้เวลาซ้อมดนตรีมากกว่าการทำความสะอาดบ้านนั่นเองค่ะ มี 2 วิธีนะคะ นักเรียนจะเลือกวิธีที่1นะคะทำให้เป็นนาทีก็ได้ หรือวิธีที่2ทำให้เป็นชั่วโมงก็ได้ค่ะ แต่ถ้าให้คุณครูแนะนำนะคะนักเรียนคิดว่าวิธีไหนง่ายกว่าคะ ถ้าดูแบบนี้ ทำเป็นนาทีน่าจะง่ายกว่าถูกต้องไหมคะ1 ชั่วโมงเท่ากับ 60 นาทีถูกต้องไหม ลองมาดูตัวอย่างกันค่ะ นักเรียนเปิดไปในแบบฝึกหัดนะคะ หน้า 81 นะคะ จะเจอแบบฝึกหัด 3.6.2 นะคะ เป็นการเปรียบเทียบเวลากรณีที่หน่วยเวลาไม่เหมือนกันนะคะ ลองมาดูข้อที่ 1 กันค่ะ ข้อที่1เนี่ยเขาบอกให้เราเติมคำว่ามากกว่าน้อยกว่าหรือเท่ากับค่ะ มากกว่าน้อยกว่าหรือเท่ากับลงในช่องว่างนี้นะคะ ข้อที่ 1 ย่อยนะคะ 1 ชั่วโมง 30 นาทีกับ 90 นาทีค่ะ1 ชั่วโมง 30 นาทีจะมากกว่าหรือน้อยกว่า 90 นาทีมาดูกันค่ะ เราจะใช้วิธีใดคะ คุณครูจะใช้วิธีการเปลี่ยนให้เป็นนาทีนะคะ เปลี่ยน 1 ชั่วโมง 30 นาทีให้เป็นนาทีให้หมดเลยค่ะ 1 ชั่วโมงเท่ากับกี่นาทีนะคะ ใช่แล้วค่ะ 60 นาทีค่ะ ดังนั้น 60 นาทีบวกกับ 30 นาทีเดิมค่ะ ก็จะได้เป็น 90 นาทีนั่นเอง ดังนั้นข้างหน้า 90 ข้างหลังก็ 90 นาที แสดงว่าเราต้องเติมอะไรลงไปคะ เท่ากับนั่นเองค่ะ ง่ายไหมคะ มาดูข้อที่ 2 กันค่ะ ข้อที่ 2 ด้านหน้าเป็น 100 นาทีค่ะ ด้านหลังเป็น 1 ชั่วโมงค่ะ เปลี่ยนด้านไหนดีคะ เปลี่ยนชั่วโมงเป็นนาทีกันดีกว่า ถูกต้องไหมคะ 1 ชั่วโมงเท่ากับ 60 นาที เมื่อได้เป็นนาทีเหมือนกันแล้วนะคะ ก็เปรียบเทียบกันได้เลย ข้างหน้า 100 นาที ด้านหลัง 60 แสดงว่าด้านหน้ามากกว่า ถูกต้องไหมคะ ต่อไปข้อที่ 3 ค่ะ 180 นาทีกับ 3 ชั่วโมงค่ะ 180 นาทีกับ 3 ชั่วโมง ครูจะเปลี่ยนชั่วโมงให้กลายเป็นนาทีนะคะ ตอนนี้เรามี 3 ชั่วโมงค่ะ 1 ชั่วโมงเท่ากับ 60 ฉะนั้นมี 3 ชั่วโมง ก็คือเราอาจจะทำได้โดย 60 บวก 60 บวก 60 3 ครั้งนะคะ ซึ่งจะได้เป็น 180 นั่นเอง หรือเราจะเอา 60 คูณ 3 ก็ได้ เพราะเขาบวกเพิ่มทีละเท่าๆกัน ถูกไหมคะ จะได้ 160 นาทีเหมือนกัน ขอโทษค่ะ 180 นาทีเหมือนกัน ฉะนั้นเราก็ต้องเติมคำว่าเท่ากับนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ ข้อ 4 ค่ะ 200 นาทีกับ 3 ชั่วโมง 30 นาที เมื่อกี้เนี่ย 3 ชั่วโมงเรารู้แล้วใช่ไหมว่าคือกี่นาที 180 นาทีนั่นเอง เมื่อ 180 นาทีมาบวกกับ 30 นาทีที่มีอยู่ก็จะกลายเป็น 210 นาทีนั่นเอง ฉะนั้น 200 น้อยกว่า 210 ง่ายไหมคะ ต่อไปข้อที่ 5 ค่ะ 320 นาทีกับ 5 ชั่วโมง 15 นาทีค่ะ เรามาดูกันซิว่า 5 ชั่วโมงเนี่ยจะเท่ากับกี่นาทีคะ 5 ชั่วโมงก็คือเราเอา 5 คูณอะไรคะ 60 ไปเลยถูกต้องไหมคะ จะได้เป็น 300 นาที และ 300 นาทีบวกอีก 15 นาทีก็จะเป็น 315 ฉะนั้นด้านหลังก็คือ 315 นาทีนะคะ ด้านหน้านะคะ 320 ก็จะมากกว่า 315 นาทีนั่นเองค่ะ เป็นยังไงคะ ง่ายไหมคะ หลักการง่ายๆคือนักเรียนต้องเปลี่ยนหน่วยเวลาให้เหมือนกันก่อนค่ะ โดยจำให้ได้ว่า 1 ชั่วโมงคือ 60 นาทีนั่นเองนะคะ ไม่ยากเลยนะคะ ที่เหลือเนี่ยจะให้นักเรียนทำต่อด้วยตัวเองนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ สิ่งที่เราได้เรียนรู้นะคะ ก็คือการเปรียบเทียบระยะเวลาเป็นชั่วโมงและนาทีนะคะ ถ้าจำนวนชั่วโมงไม่เท่ากันนะคะ ชั่วโมงไม่เท่ากันเนี่ย กรณีที่หน่วยเหมือนกันนะคะ ชั่วโมงกับนาที ถ้าชั่วโมงไม่เท่ากัน จำนวนชั่วโมงไหนมากกว่า แสดงว่าระยะเวลานั้นก็มากกว่านะคะ แต่ถ้าจำนวนชั่วโมงเท่ากันเลยค่ะ เราต้องไปดูที่อะไรคะ ที่นาทีค่ะ ถ้านาทีอันไหนมากกว่า เวลานั้นก็มากกว่านะคะ และอีกแบบหนึ่งก็คือการเปรียบเทียบระยะเวลาที่มีหน่วยต่างกันค่ะ ถ้าหน่วยต่างกันเราต้องเปลี่ยนหน่วยก่อนค่ะ ให้เป็นหน่วยเดียวกัน แล้วก็มาเปรียบเทียบกัน โดยใช้หลักที่ว่า 1 ชั่วโมงเท่ากับ 60 นาทีนั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็มีงานมอบหมายให้นักเรียนเช่นเคยนะคะ ก็คือหน้า 76 79 81 ต่อจากที่คุณครูได้แสดงตัวอย่างไปให้เรียบร้อยแล้วนะคะ จะมีทั้งหมด 3 หน้านะคะ นักเรียนทำต่อจากที่คุณครูยกตัวอย่างได้เลยนะคะ มี 3 หน้านะคะ ก็คือหน้า 76 นะคะ 79 แล้วก็ 81 นักเรียนดูดีๆนะคะ หน้า 76 79 และ 81 มี 3 หน้านะคะ เหมือนเดิมค่ะ เมื่อนักเรียนทำงานเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้นักเรียนถ่ายรูปและส่งงานมายังไลน์ส่วนตัวครูทรายเหมือนเดิมนะคะสำหรับวันนี้คุณครูต้องลาไปก่อนค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ